ก็กราบสวัสดีทุกผู้ชมอีกแล้วครับ เจอกันกับผม นะครับกับคนกฤษเอส เมื่อช่วงที่แล้วชั้นต่อเลโก้ แล้วขั้นตอนที่3จะเกิดอะไรกับชิ้นส่วนแปลกอย่างนี้นะ อุตส่าห์มาเดี๋ยว คงต่อมั่วทางคณะแน่นอนครับที เดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ ต่อไป ขั้นแรกจะเป็นน้ำแข็งสุ่ม4ช่องนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่สุ่มสีอะไรนะ นี่ครับ กดยากกดเย็นมากครับ มันต้องเป็นช่วงเวลาสำคัญนะ ต่อถึงบ่าย 2:45ก็บ่าย 2:50เร็วอัปโหลดอย่างนี้ครับ 2:45ครับเดี๋ยว น้องไปรับน้ำจะเกิดอะไรขึ้นตอนน้องขนาดนี้ ต่อไป0405 นิวสิครับ ทุกคนครับ เนี่ย ก็เรียบร้อยครับ ต่อไปจะเป็น จากนี้จะมีสีนะครับต่อไปเป็นอันสีดำนะครับ ดูตามกูไหม เดี๋ยวผมหา สีดำ ตึงก่อนนะ เอาละ จะเอามาใส่ตรงนี้ครับ นี่ โอ้ง่ายมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก็อันต่อไปอุ้ยไม่ใช่อ่ะครับ หาก่อนหาใหม่หาใหม่ หาใหม่หาใหม่ไอวิใช่ โอ้ย เดี๋ยวแทนหาก่อนนะ เดี๋ยวค้นหาก่อนนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทีนี้มีแบ่งแค่2ช่วงนะ นี่ เอ้ย นี่ ข้างนอกยังหนีเลยเนาะ แค่ตัดจะเบียร์ไปใส่ โอเคไม่ต้องเทออกมาเทออกมาเดี๋ยว ฉันก็ต้องหาอีกอ่ะ ต่อมาเป็นขี้แย่เลยครับทีนี้ เป็นน้องของพี่อย่างเนาะ คุณชอบคลิปไหนบ้างอ่ะ ทุกท่านเอา ใส่แย่ ก็จะเป็นแบบนี้ กินที่จะขออภัยนะครับอาจมีเสียงโยมเข้ามาแล้วก็ คลิปนี้ ต้องขอให้กับขอโทษด้วย คุณผู้ชมทั้งหลาย อยากเด็กว่าวาจา สถานการณ์เรือ ที่ว่า อุ้ยอุ้ย ยากขึ้นทุกทีเลยเนาะนี่ มันจะไม่ชัดนะครับ ตูมดูเอา เดี๋ยวมันจะไม่ชัดกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชม ไปกันต่อ ก็คือรู้ต่อ แบบนี้ว่า มาทุกคน เนี่ย ผมหล่อยังไงก็ไม่ต้องปกเลี้ยงไง โอ้ยขอเลย ยกฟรีอย่างนั้นไง อันนี้คืออะไร ขอโทษหน่อยนะ คือเจอสีสันไม่ยอมครับ อ่ะ ไปเจอแล้วอันนี้ก็ไม่ต้องหา จะไปดูขั้นตอน ที่5กันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไปต่อ คุณผู้ชมมาคอมเมนต์กับผมได้นะครับ โห ยากนะครับ ดูมันทำให้ผมผิดพลาดมากขึ้นนะ ไอ้เนี่ยมาปิดก่อนให้กัน อย่ามาซื้อแล้วเนี่ย ถ้าอยากรู้ก็มาเม้นเอาอะครับ ไง ข้างไหนมั่ง ต่อผิดต่อมั่วไปเรื่อยๆนั่นแหละ นี่ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ผมว่าต่อไม่ใช่เก่งนะ มันก็ไหวอยู่นะ นะ คุณผู้ชมว่าไงครับ เดี๋ยวขอหน้าหานี่ก่อนนะ ผมต้องการผู้ชมให้สนใจดูมากขึ้น ขอชีวิตติดเป็นสายๆก่อนนะ หยุดบ่อยให้ มาทุกท่านครับเห็น เอาใส่ที่นี่แทนไปก่อนนะ ใส่ที่เดิมได้ ขั้นตอนที่6ก็ใส่ที อย่างแรกครับนี่ เครื่องบิน ใส่ให้เนี่ยผมน่าหาก่อนนะ ช่วยทุกยากจนหน่อย ยาก ก็สีดำอีกรอบหนึ่ง ยากนะ ยาก โอเค ผมต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็หมดเวลาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe อีกทีเอาใหม่ กดไลค์ กดแชร์และกด subscribe นะครับ ยานหน้าไว้เลยเพื่อรอคลิปใหม่ครับ ดูเหมือนว่าผมจะต่อเลโก้เสร็จได้หรือเปล่าอ่ะ ครับผู้ชมคิดว่าไงมาคอมเมนต์เอาแล้วกันนะครับคุณผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ